คือจากการประชุม World Economic Forum ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเลยในวงการความปลอดภัย AI เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ ไอภัยคุกคามอันดับหนึ่งที่ตอนนี้เหล่าผู้นำองค์กรทั่วโลกกำลังจับตามองกันอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญกับเราทุกคนครับ ลองมาตั้งคำถามกันเล่น ๆ นะครับว่าถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิดนึงที่ปี 2026 เนี่ย อะไรคือสิ่งที่ CEO ทั่วโลกกลัวที่สุดเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของ AI คิดว่าน่าจะเป็นอะไรกันครับ และคำตอบเนี่ยบอกเลยว่าน่าประหลาดใจมากครับ เพราะจากผลสำรวจที่ Davos เนี่ยนะฮะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกลับกลายเป็นเรื่องข้อมูลรั่วไหล หรือ Data Leaks ครับ พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย แซงหน้าการถูกโจมตีโดยตรงแบบที่เราเคยกลัวๆกันไปแล้ว นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะ คือจากที่เมื่อก่อนเรากลัวคนนอกจะแฮกเข้ามา แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องกังวลว่าข้อมูลจากข้างในเนี่ยแหละ จะรั่วออกไปเอง ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะคะ คือตอนนี้มุมมองมันต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วครับ ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่การที่ใครจะมาโจมตี AI ของเราอีกต่อไป แต่กลับเป็นสิ่งที่ AI ของเราเองเนี่ยแหละ อาจจะเผลอเปิดเผยออกมา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เอ๊ะ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวครับ มันอยู่ที่การที่ AI ได้เลื่อนตำแหน่งครั้งใหญ่ จากที่เคยเป็นแค่เครื่องมือ ตอนนี้มันกลายมาเป็นคนวงในขององค์กรไปแล้วนะสิครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ AI มันไม่ใช่โปรแกรมที่ทำงานแยกเดี่ยวๆ อีกต่อไปแล้วนะครับ องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยกำลังเชื่อมต่อ AI เข้ากับระบบข้อมูลที่เป็นเหมือนหัวใจของบริษัทโดยตรงเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่ามี AI ตัวหนึ่งที่สามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่าง ทุกซอกทุกมุมในองค์กรได้ มันจะทรงพลังขนาดไหน เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีสำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่า RAG หรือชื่อเต็มๆก็คือ Retrieval Augmented Generation ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ มันคือเทคนิคที่ทำให้ AI สามารถอ่านข้อมูลภายในบริษัทของเราได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้าในระบบ ERP หรือเอกสารลับต่างๆ แล้วก็นำข้อมูลพวกนั้นแหละ มาใช้สร้างคำตอบที่มันฉลาดขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นนั่นเอง โอ้โห วิวัฒนาการของ AI นี่มันไปเร็วมากจริง ๆ ครับ คือจากเมื่อก่อนที่เป็นแค่ผู้ช่วยเดี่ยว ๆ ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ AI มันกลายเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งในทีมไปแล้ว ที่แบบเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ทุกอย่างเลย ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ เราได้คนวงในที่ทรงพลังมาก ๆ มาอยู่ในองค์กร แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเราได้เหมือนกัน เอาล่ะครับ ทีนี้พอ AI กลายมาเป็นคนวงในแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วข้อมูลสำคัญสำคัญมันจะหลุดรอดออกไปได้ยังไงล่ะ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า มันมีประตูที่ซ่อนอยู่ 3 บาน ที่เปิดทางให้ข้อมูลรั่วไหลได้ ใช่แล้วครับ มันมีช่องโหว่หลักๆ เลยนะฮะ อยู่ 3 ทางที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันเลย แล้วขอบอกเลยว่าแต่ละทางเนี่ยน่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ ภัยคุกคามแรกเลยนะครับ เราเรียกว่า Shadow AI หรือ AI เงานั่นแหละครับ ภาพมันคืออย่างนี้ครับ มันคือสถานการณ์ที่พนักงานเนี่ยอาจจะด้วยความหวังดีไปเอาเครื่องมือ AI จากข้างนอก ที่ไม่ผ่านการอนุมัติจากบริษัทมาใช้ แล้วก็ดันเอาข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนของบริษัทเนี่ยป้อนเข้าไป โดยที่ฝ่าย IT ไม่รู้เรื่องเลย หรือต่อให้รู้ก็ควบคุมไม่ได้ครับ ส่วนภัยคุกคามตัวต่อไปเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่การแฮกนะ แต่มันคือการทำ social engineering กับ AI และนี่ก็คือภัยคุกคามที่ 2 ครับ เรียกว่า prompt injection มันคืออะไร มันก็คือเทคนิคการใช้คำถามที่ฉลาดแกมโกงหน่อยๆ เพื่อหลอกล่อให้ AI มันข้ามขั้นตอนความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ยอมเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับออกมา ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ มันก็เหมือนกับการไปหลอกยามให้เปิดประตูให้เราเข้าไปง่ายๆเลยนั่นแหละครับ พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยนะครับ คือภัยคุกคามแบบเก่าเนี่ย มันคือการพยายามพังประตูเข้าไปตรงๆ ด้วยโค้ดอันตราย แต่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี่มันเนียนกว่าเยอะครับ มันคือการหลอกถามเพื่อขอความลับด้วยคำสั่งหรือ prompt ที่มันฉลาดฉลาดแทน
และภัยคุกคามสุดท้าย ประตูบานที่ 3 ก็คือ weak guardrails หรือแปลตรงๆก็คือ รั้วป้องกันที่อ่อนแอนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีท่อส่งข้อมูลที่มันรั่วอยู่ พอ AI ของเราถูกเชื่อมต่อกับข้อมูลภายในทั้งหมด แต่ระบบควบคุมความปลอดภัยมันดันไม่ดีพอ มันก็มีโอกาสสูงมากเลยครับที่ AI จะเผลอปล่อยข้อมูลสำคัญสำคัญ ข้อมูลที่ละเอียดอ่อน หลุดออกมาในคำตอบโดยที่มันไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำ
เอาละพอเรารู้ถึงปัญหาทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะสร้างป้อมปราการ AI ของเราให้มันแข็งแกร่งได้ยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เรามาดูแนวทางการป้องกันแบบ 3 ชั้น ที่เขาแนะนำกันมาเลยดีกว่า ผู้เชี่ยวชาญที่ Davos เนี่ยนะครับ เขาแนะนำ3เสาหลักของความปลอดภัยข้อมูล AI เอาไว้ครับ 1 เลยก็คือ ต้องมีระบบกรองข้อมูลก่อนส่งให้ AI 2. ต้องมีการตรวจสอบทั้งคำถามที่ป้อนเข้าไป และคำตอบที่ออกมา และ 3. ก็คือการสร้างบ้านที่ปลอดภัยให้ AI ของเราอยู่เองซะเลย
เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนะครับว่าแต่ละชั้นมันทำงานยังไง ชั้นแรก AI DLP ตัวนี้จะคอยสแกนแล้วก็กรองข้อมูลสำคัญออกไป ก่อนที่จะส่งไปให้ AI ประมวลผล
ส่วนชั้นที่ 2 Guardrails อันนี้ทำหน้าที่เหมือนยามเลยครับ คอยตรวจสอบทั้งคำถามของคนใช้ และคำตอบของ AI และสุดท้ายการใช้ On-premise LLM อันนี้ก็คือการเก็บทั้งตัว AI และข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ในตู้เซฟของบริษัทเราเองเลย ซึ่งสำคัญมากนะครับ เพราะทั้ง 3 ชั้นนี้ต้องทำงานร่วมกัน ถึงจะสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาได้
แล้วสำหรับทีมความปลอดภัย หรือใครก็ตามที่อยากจะศึกษาแบบลงลึกเลยนะครับว่าแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในระดับสากลมันเป็นยังไง ขอแนะนำให้ไปดูนี่เลยครับ OWASP Top 10 for LLM Applications มันเป็นเหมือนคัมภีร์ของวงการนี้เลยก็ว่าได้ ที่จะช่วยให้เราสร้างระบบ AI ที่ทั้งปลอดภัยและน่าเชื่อถือขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ ในเมื่อ AI ขององค์กรเนี่ยได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นคนวงในไปเรียบร้อยแล้ว แถมยังมาพร้อมกับกุญแจที่ไขเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้ทุกอย่าง คำถามสุดท้ายที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ แล้วระบบความปลอดภัยของเรา มันพร้อมสำหรับบทบาทใหม่ที่สำคัญขนาดนี้ของ AI แล้วหรือยัง